สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตตังเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคละมุตตังปฏิรูปะเทสวาโสจะบุเพจกตะ ปุยตาอัตตสัมมาปณิทิจะอัตมังคะลโมตมังพระหุสัญจันจะลิปปัจจะวินายโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคะลโมตมังมาตาปิ อุปถานังน,นังอุปถานน,นังนังปุตตาทาละสะสังขหูอนากราจกรรม,มตาเอตัมมังฆลมุตม,มังทานันจธรรมะจวิยาจยาตาการันจสังขหูอนาวิชานิกรม,มานิ เอตัมมังคลมุตัมมังอารติวิรติปะปามาชปานาจัสนจัณโมอัปปมาทโธจะธรรมเมสุอะตัมมังคลมุตัมมังคาลโวจะนิวาโตจะสันตุปีจักะยุกะตั้งยุตา กาเลนะธรรมะสาวนังเอตัมมังคะลโมตมังขันตีจะโสวะจะสจะสะตาสมานานันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากัญชะเอตัมมังคะลโมตมังตโปจะพมะจริยันจะอริ ยะสัจจานาทัศนังนิพพานะสัจฉิจิริยาจะเอตัมมังคารมุตัม,มังหุสันสะโลกะธรรมเะหิจิตตังยัสะนะกัมปติอโศกังวิรัชังเขมังเอตัมมังคารมุตัม,มังเอตาทิสานิกตวานะ สัพพันธะมาราปราชิตาสัมพันธะโหทิงคันชันติตันเตสังมังคลมุตตะมันติสิบสองบทสวดร,รัตนปริษยังกิงกิวะตังอิทาวาหุกรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโมสมังฆะตถาคาเตนะอิทัมปิพุทธเทละตะนงปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวะทิโหตุขยังวิลาคังอะมะตังปณีตังจะทะมะคาสกเยะมนีสมาหิโต นาเตนะตัมเมนะสัมมติจิจิอิทัมปิทัมเมลัตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัทิหตุยัมพุทธเศษโทปริวะนะิสุจิงสมาธิมานันตริกัญญะมาน สมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมระตะนังปนิตังเอเตนะสัจสจเจนะสุวะทิโหตุเยบุคลาอัจฉรสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เอทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมัพพลานิอิทัมปิสังเคนะตรังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวะชิโหตุเยสุปยุตามนสาทันเฮนะนิกามิโนโคตะมะ สาสนำหิเตปฏิป,ต,ปต,ตาอมตังวิขัยหะสัทามุทานิพุติงผู้ชมมานาอิทัมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสัจเชนะสุขวิโมตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวัง วิรัตะจิตตายะติเจภะวะสมิเตขีะพีชาอวิลุหิฉันธานิพันติทีลายะถายัมปฏิปอิรัมปิสังเคระตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวะจิหาตุสิบสามบทสวดธรรม มะบทสหัพสวรัตตาหะเวชิตังสืออยโยยาจายังอิตาราปรชาอัตถทันตัสละโลสัสะนิจังสัญญาะตะจาริโน นะวะเทวนะคันธมโพนะมาโรสหพมมมนาชิตังอัปชิตังกะอีลาตถารูปัสสะสันตุนมสิบสีบส่บทสวดเจปุตสูตราสิตามิทังเตนะพะคะวตาชนาตาปัสตา อาระหัตสัมมาสัมพุทธเทนะเอธตุมเหมาอนุสกเวนามาปะลัมมะปะรายะมาอิติกิรายามาปะตะกะสัมปธาเนยนะมาตักกะเหต ตุมานยคะเหนะมาอากาลพตริวิตกีนะมาทิทินิสมานักขติยามาพักพระรูปตายายะมาสมานโนโนโพโนโขรุ ยะถาตุมเมเหอัต,ตนาวะเชชาเนยะถา,าอิเมธรรม,มาอากุสลาอิเมธรรม,มาสาวะสาอิเมธรรม,มาวิถูขระหิตาอิเมธรรม,มาสมัตาสมาธนาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัตตุมเ,มเหห์ปชะเนยาายาถะยะธาตุมเหหอัตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนุวัชชาอิเมธัมมาวิจูปสันฐานอิเมธัมมาสมัตตาสมาธิทินนา หิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตุเมเหอุปสัมปะปัชาญาวิหเรยาถาติสิบห้าบทสวดอุปเนยยะสุขอุปนิยติชีวิตา มอลปมายุงชะรูปนิตสตตะนะสันติตานาเอตังพายังมรณีเปขมโนบุญานิกะยราธะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมังมังปะมายังชะรูปนิสตตะนะสันติตานาเอตัง พระยังมรณะเปขมานูโลกามิสังปะชะชเหสันติปเปโขหโยทกาเยนะสังยมูวาจายะอุทะเจตาสาตั้งตัดสเตตัตสสุขายะโหติยังชีวโนปการโรติบุญยังปุยัง ธรรมโมหเวละคติธรรมมาจาริธรรมโมสุกินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังสูธรรมเมสุกินเนนทุขติขังชติธรรมมาจาริสเพสังขาราอนิจติยะถาปยายะปัสติอัต นิพินทติทุกขีเอยสมัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกข,ขาติยะถาปัญญา,ญาะยะปัสติอัตตนิพินทติทุกขีเอยสมัมมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนุตตาติยะถาปัญญาะยะปัสติอัตตนิ ทิทาติทุเขเอสัตมควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปันนักะชาดกสป,ปันนกกันฐานะเมเกทุติยงอาหุตักกิกาเอตทัญญายเมทาวีตังคันเหยะอปันนกัง พระหอเวสลานังยันติปภาตานิวนานิจะอารามรุขะเจตยานิมนุษาพสาภยะติตาเนตังโขสลานังเขมังเนตังสลานะมุตตมังเนตังสละนะมาคัมมะสภทุกขาปะมุจิต โยจะพุทธจะธรรมะจะสังขจะสารนังขะตจะตระริอริยสัจจานิสมปยายะปสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขะจะอติกมังอริยันจะอจิขิกังทุกขุปสมะคามิลัง เอตังโคสละนังเขมังเอตังสละนะมุตมังเอตังสละนะมาคัมมะสัภะทุกขาปมมจิตติสิบเจ็ดบทสวดพักเทกระรัตเตคขาถาอจิตังนานบวาคาเมยะนปติ กังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะติดตามปะหินันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอนละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุนัน้นไอปันนั้นจะโยธรรม,มังตะทะตะทะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะนุปปครูหะเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนเง่นไม่คอนแคนใานธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมในบุคคลพึงเจริญธรรมในเนื่องเนื่องให้ปุโปร่งเถิดอเชวะจิมาตปังโอชัญญามารนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนีิเฮโรสังคารันเตนะ มหาสิเสนามามาจุนาเพราะความปัดเพีย้ยกับมาจุราชผู้มีเสราใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายอะวังวิหาริมาตาปิงอโหรตกัมะตันทิตังตังเวภกเทกััตโตติสันโตอาจิขาเตมุนีติ พระมุกนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจ้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการระชนี้แหล่สิบแปดบทสวดพิหัปัญจเวขัดปาถัก ชลาธรรมโมหิชลังอะนะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาที่ทำโมม,มหิพญาติอะนะติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มะระนะธรรมโมมหิมรณะนังอะะอะณติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมะสกูลิกรรมทายะหายาโทกรมมะโยนิกรัมะพันธุกรรมะปฏิสารนงเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังตลิสามิกัลยานางวาปกา ปะกังวาตสาทายาโทรพระวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังเอเฮหิอภิหังปัเจเวขิตังพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกบันเทอน 19บทสวดเทวุตตเอเทวะตาอุยะโยเชนคาถาทุกขปตาจะนิถุขาพระยปตตาจะนิพักยาโสกปตตาจะนิสาจะนิโสกาโมตุสเพปิ ปาณิโนเอตวะตาจักอมเฮห,หิััมพตังปุยะสะป,ปะทังสัเพเทวานุโม,ท,มท,ท,ท,ทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพาภาวนาพิละตาโหตุ พันฉันตุกเทวตาคาตาสเพพุทธาพลันลป,ปันตาปะเจกานันจะยังพลังอรลหันตานันจะเจเชีนะลักขังพันธมิสัพพสูยี่สิบบทสวดเทวตาปัตตาทานคาถา หันทะมยังปติธานคาถาอยู่ภะนามะสยยาเทวตาสันติวิหาระวาสีถูเปมังเลมะเรโทชิมะเรตหิงต,ห,งต,ห,งตหิงตาธรรมทาเนยณพะขวันตุปูชิตาโซทิงกะเลนเตถะ วิหาระมะทะเลเทราจะมัชนามานาวกาจะอภิขโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาฮามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุขีตาพระวันตุเต ชาลาผู้ชาเยปิจะอัจฉะสัมผักวาสังเสทะชาตาอัตภูปบปาติกานิยานิกังธรรมะวลังปิจจเตสเพปิทุกขะตรสตุสังขยังหาตุกิลังสตังธรรมูธรรมะทลาจะอุ ขราสังโฆเหโหตุสมัครโวะอัทายะจะหิตายจะจัมเฮลักตุเสธรรมโมสเพปิธรรมะจาริโนอุทติสัมมาปยุบุเนยามาธรรมเมอริยะ วีทเติยบ็ดบทสวดสภปัตตาปต,ติธานะคาถาหันทมยังปฏตติธานะคาถาอยู่พระนามสีปุยสิธานิกะตัสสะ อานายานิกตานิมีเตสัญจะพาคิโนโหตุสตานันตาปัตมานากาเยปิยาคุณวันตาจะ,ะหังมาตาปิตาทายุทิชามีจาปะยะหิถาวาอันเมมันมันมตตเวนิโนสตาติสติ โลกาสัโลกัสมตเตกุมาจตุโยนิกาปเจกะจตุวการาสังสลันตาภาวาภวียาตังเกปติธานเมีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวเตสัง นิเวทะอุณมายาทินานานะปุยานางังอนุโมทนาอิเหตุนาสัเพสตาสทาหตุอเวลาสุขชีวิโนเขมันปทัจป,ะป,ะปัตโตตุเตสาสาสิชะมะตังสิภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเา่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในพเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสมีขันห้าแลขันหนึ่งและขันสี่ท่องอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์ได้ทราบการให้ส่วนบุญของขราพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเิดเพราะสัตว์เ่าใดย่อมไม่ทราบในทราบการให้สมบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านี้พ่อเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวร ขอเป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดด้วยความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานขออนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งัวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอบวยเทพเทวราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาทยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งพรายรพิน่า โดยมูลทิศสมเด็จพยานาสงวรวัดวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงหจัดขึ้นท,ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพปริภและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ ประการเทองสาทุสาทุสาทุ